สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะครับผมโดยไม่ที่ไม่ต้องเข้าล็อกอิน Facebook ของเราด้วยนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเลยเนาะก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับผมที่ใช้ในการเพิ่มติดตามกันเนาะก็เข้าในส่วนของ Google กันก่อนเลยนะครับผมพิมพ์เลยนะว่า KMM แล้วก็ตัวขีด ที เอช นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกอย่างนี้เลยนะครับผมก็เราคลิกเข้าไปได้เลยเนาะอ่าอันนี้ผมได้ล็อกอินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวเว็บไซต์นี้นะก็เดี๋ยวขอออกจากระบบก่อนแล้วกันนะครับ ตัวของหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับผมก็มีให้ครบทุกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ไอ จี วี เค Twitter อะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือมีครบหมดเลยนะเว็บไซต์นี้ครบวงจรจริงๆนะครับก็ในส่วนของชื่อผู้ใช้รหัสผ่านตรงนี้เราสามารถสมัครสมาชิกกันได้ฟรีเลยนะครับกดสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อผู้ใช้เราตั้งเองได้นะผมว่าเราใช้อะไรอีเมลอะไรรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมให้ติ๊กสองตัวนี้ด้วยนะผมก่อนทำการกดสมัครนะครับไม่งั้นจะสมัครสมาชิกไม่ผ่านนะครับผมก็อย่าลืมติ๊กกันด้วยเนาะอ่ะไปครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันครับอ่าผมล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะผมก็ผมได้เติมเงินมาไว้แล้วประมาณสามร้อยบาทนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มติดตามของ Facebook กันนะครับนี่นะครับตอนนี้ผู้ติดตามผมมีอยู่หกร้อยห้าสิบคนนะครับในส่วนของหัวข้อหมวดหมู่ตรงนี้นะครับผมให้เราเลือกมาเลยนะครับผมในส่วนของ Facebook บริการแนะนำรับประกันสามสิบวันนะครับผมราคาถูกที่สุดนะตรงบริการเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาเป็นถูกใจโพสต์ไลค์เพจติดตามคอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะครับผมอิโมจิถูกใจอิโมจิก็มีให้ครบเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นในส่วนของเพิ่มติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับผมตรงนี้เนาะราคาถูกที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายก่อนทำการสั่งซื้อด้วยนะครับผมตรงนี้อ่านให้ละเอียดนะอ่ะตรงลิงก์ตรงลิงก์นี้ให้เรา copy หน้าลิงก์หน้าโปรไฟล์เรามาเลยนะครับคัดลอกมาเลยในมือถือก็ทำเหมือนกันนะครับผมคัดลอกหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะผมสามารถใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยเนาะปริมาณขั้นต่ำสามร้อยสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านเลยนะผมตรงนี้นะก็เดี๋ยวผมขอลองสามร้อยแล้วกันนะครับสามร้อยติดตามมีค่าบริการแค่ห้าสิบเจ็ดบาทเองนะครับผมไหนลองดูห้าร้อยติดตามนะตรงนี้มันก็จะคำนวณมาให้นะผมว่าเราต้องชำระเงินเท่าไหร่นะเก้าสิบห้าบาทเดี๋ยวผมขอสามร้อยพอดีกว่านะครับอ่ะเวลาเฉลี่ยสี่ชั่วโมงนะครับผมเวลาเฉลี่ยนี่ในกรณีที่เซิร์ฟเวอร์ล่าช้านะครับผมแต่ว่าปกติแล้วจะค่อนข้างที่จะไวมากๆผมไม่ถึง หนึ่งถึงสอง นาทีนะราคาก็โอเคเลยนะครับผมถูกมากเลยเดี๋ยวผมขอกดสั่งซื้อเลยนะครับอ่ะหลังจากที่เราสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับผมระบบมันก็จะขึ้นมาหน้าต่างสีเขียวแบบนี้ผมระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะก็เท่านี้เรายอดขึ้นติดตามได้เลยนะครับสามารถดูตรงประวัติการสั่งซื้อของเราได้นะครับตรงนี้นี่ผมก็จะมีบริการของเราบอกอยู่นะว่าเราซื้ออันไหนไปนะครับผมนี่นะปริมาณบริการอะไรสถานะรอดำเนินการอยู่นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดำเนินการขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีเพื่อนอยากแนะนำเพื่อนมานะครับผมก็กดตรงแนะนำเพื่อนนี้นะ เอาลิงก์นี้นะครับผมส่งให้เพื่อนเราได้ค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะ ก็ถ้าใครอยากที่แบบว่ามีเงินในการปั๊มฟรีนะครับผมก็แนะนำเพื่อนมาเยอะนะผมเพราะว่าเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนที่ใช้งานเลยนะครับ แล้วก็บริการของเราตรงนี้ก็คือเป็นบริการของทางเว็บไซต์นี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างมันก็จะมีแจ้งหมดเลยครับผมเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆนะลองมาเลื่อนกันดูเองนะครับผมคือเยอะจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเพิ่มคนดูไลฟ์สด TikTok YouTube ไอ จี อะไรเงี้ยคือแบบได้หมดเลยนะครับ Facebook ก็ได้นะ ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมตรงนี้เราไปดูกันว่าเริ่มขึ้นแล้วหรือยัง โอเคยังหกร้อยห้าสิบอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอระบบดำเนินการนะครับผมใครที่แบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ผมช่วงนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เกิดกันเยอะมากๆผมถ้าเรามีแบบว่าความน่าเชื่อถือน้อยเนี่ยจะพลาดโอกาสการขายให้กับลูกค้าผมก็ลองมาใช้บริการดูเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเพิ่มยอดไลค์นะผมเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามให้แบบมีความน่าเชื่อถือขึ้นมีการคอมเมนต์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำให้ลองใช้บริการดูเนาะรับรองผมเพิ่มยอดการขายได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมไม่ต้องยิงแอดไม่ต้องยิงโฆษณาด้วยนะโอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่เริ่มขึ้นแล้วเลยนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เริ่มขึ้นเรื่อยนะครับผมนี่นะครับเด้งขึ้นมารัวๆเลยนะครับทุกคนหลังจากกดสั่งซื้อผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับก็เริ่มขึ้นเลยนะ จากตอนที่เรามีเท่าไหร่ผมลืมไปแล้วว่ามีเท่าไหร่นะสี่ร้อยป่ะตอนนี้ขึ้นมาหกร้อยนะครับผมนี่เลยครับขึ้นมาที่หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะทุกคนนะผมจำไม่ได้นะว่าตอนแรกมีเท่าไหร่หกร้อยห้าสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็มันก็ขึ้นเรื่อยอยู่เนาะตอนนี้ นี่นะผมโหเด้งรัวๆเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับผู้ติดตามตรงนี้นะ ขึ้นมาหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับผมตอนนี้เราปั๊มไปสามร้อยนะครับอ่าลองกดรีดูอีกทีหนึ่งตอนนี้หกเจ็ดเก้านะครับผมลองรีดูนะ นี่ครับผมขึ้นมาหกเก้าหกแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวก็ในส่วนของขั้นตอนนี้ก็รอให้ระบบทำงานนะครับผมให้ครบนะครับเราก็รอให้ยอดขึ้นครบได้เลยเนาะก็ถ้าใครสนใจจะใช้ตัวโปรแกรมนี้นะครับผมก็สามารถ search ใน Google ได้เลยนะว่า KMM-TH นะครับผมหรือไม่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวโปรแกรมนี้ไว้ที่ใต้ description นะครับผมหรือว่าใต้คอมเมนต์ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยเนาะก็โอ้โหเด้งขึ้นเรื่อยๆยังไม่หยุดหย่อนเลยนะผมโหพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่คือถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยนะเพิ่มยอดการขายแน่นอนนะครับผมเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแฟนเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวของท่านได้เลยนะลองดีอีกทีแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับโอ้โหขึ้นมาเจ็ดร้อยสิบหกแล้วนะครับผมตอนนี้แล้วก็ยังไหลอยู่เรื่อยๆนะครับผมยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะโอเคผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ